สวัสดีครับวันนี้เราพาน้องไบร์ทมา ที่อะไรโบราณสถานนะดูนะครับลองดูน้องไบร์ทเล่นสเก็ตบอร์ด นี่ป้าจะเก็บเอาไว้ดูให้ไบร์ทดูกับไบร์ทดูกับพวกไอซ์ดูตอนโต นี่ครับเด็กกำลังหัดเล่นนะครับโอ้โห บรรยากาศกำลังได้ ไบร์ทบรรยากาศได้ไหม โอ้โหดูเด็กเทพ เล่นไม่หยุดเลยอะ ป้าเหนื่อยแล้วเมื่อกี้ป้าก็เล่นล้มไปทิ้ง ไบร์ทชวนเพื่อนๆมาเล่นก่อนที่เนี่ยมันที่ไหน
อืม
ที่นี่เขาเรียกที่อะไรอะโบราณสถานอะ
โบราณสถานเก่าแก่
ที่ไหนโคกปีบเหรอ
โคกปีบ
โอเค บรรยากาศดีมากครับเพื่อนๆอะไรนะ
หรือจังหวัดปราจีน หรือจังหวัดปราจีน
ไอชวนเพื่อนหน่อย มาเที่ยวที่ไหนเนี่ย
โบราณสถาน
ที่ไหนล่ะ นี่มันจังหวัดอะไรโคกปีบ
โคกปีบ
จังหวัดโคกปีบปราจีนบุรีนะครับ สถานที่นี่โอ้โห มันนู้นแถวนู้นอ่ะกว้างมากเลย นี่ก็จะพาเด็กมา ผ่อนคลายตอนหลังเลิกเรียนนะครับแล้วก็ไอตัวเล็กเล็กยุ่งมากเลยสวัสดีค่ะหนูชื่ออะไรคะลูก
ชื่อน้องเบส
เอ้ย นี่นะครับก็พาเฮ้ยระวังชนน้องนี่อ่ะ นี่ก็พาเด็กๆมาเล่นสเก็ตบอร์ดกันนะครับ ตอนเย็นๆเนี่ยบรรยากาศดีมากเลย โบราณสถานนะครับของเมืองศรีมโหสถ อันนี้เรามาที่ บ่อสระแก้ว หรือมาหัดเด็กๆเล่นสเก็ตบอร์ดตอนเย็นนะ ก่อนเข้าบ้านกินข้าวที่นี่เลยเพราะว่า ป๊า ทำข้าวผัดมา นี่ก็พาเด็กๆมีความสุขนะครับตรงนี้ บรรยากาศตอนเย็นค่อนข้างดีมากเลยตอนเช้าก็น่าออกกำลังกายวิ่งออกกำลังกายดีมากเลยที่นี่
แม่หิวข้าวแล้ว
อะไรนะคะ
หิวข้าวแล้ว
เดี๋ยวรอเล่นแป๊บนึงกันที
แม่หิวข้าวแล้ว
รอพี่ไบร์ทเล่นแป๊บนึงก่อนได้ไหมคะ
ไม่ได้
โอเค5 นาทีได้ไหมคะลูกได้บอกเพื่อนที่5 นาทีเดี๋ยวกินข้าวละ เฮ้ยวันนี้ไอตัวน้อยไอตัวน้อยไอตัวน้อย ตอนนี้น้องเบสก็กำลังหัดเล่นนะครับ นี่กำลังคานอยู่นี่ฝึกทักษะการเล่นสเก็ตบอร์ดนี่ต้องมีผู้ใหญ่คอยดูนะครับไม่งั้นล้มเป็นไงหัวแตก
หัวแตกเจ็บ
ใช่ไหม เจ็บอีกนะ
ไม่ไหน
ไบร์ทบอกเพื่อนๆไหมว่าวันนี้ ไบร์ทมาเล่นที่นี่แล้วมีความสุขหรือเปล่า
ความมีความสุข
เดี๋ยวไบร์ทจะมาเล่นทุกวันเลยสเก็ตบอร์ดนี่ก็ไบร์ทน้องไบร์ทก็อนุบาลเอ้ยไม่ใช่ดิ อยู่ป.1 แล้วก็ไม่ได้เอาลง YouTube นานนี่เอาไว้ดูตอนไบร์ทโตใช่ไหม ไบร์ทกับเบส ดูนี่ครับน้องเบสก็เล่นแบบไถครับไถไปก่อนเมื่อก่อนน้องเบสน้องไบร์ทก็เล่นแบบไถน่ะ นี่น้องเบสก็มาทำตามแบบไถ
ของไม้เล่นอานูน
ส่วนนู้นน้องไอซ์ครับล้มหัวเข่าแตกครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ล้มหัวเข่าแตกหรือเปล่าครับ โอ้โห ไม่แตกนะครับมีนิดๆหน่อยๆนะครับ
ดูหน่อย
อะไรนะ
ให้เขาดูหน่อย
อะไรไปขอดูหน่อย นี่แหละเขาเรียกอะ ไอชอบเล่นพิเรนอะไอชอบเล่นนั่งเล่นสเก็ตบอร์ดอะ นี่พี่ไบร์ทก็แบบว่า ฝึกแบบเคร่งครัด ไปโชว์เพื่อนหน่อยดิโชว์ FC อ่ะ ใช่ล้มปากคาบดินนะโอ้โหเลี้ยวด้วยไงล่ะ <laughs> นี่ไงยามเย็นนะครับ ของเมืองเก่าของศรีมโหสถนะ มันเป็นสถานโบราณนะ เขาได้ทำใหม่ เป็นสถานที่วิ่งดีมากเลยตอนเช้าๆนะครับชาวปราจีน โอ้อิจฉามากชาวปราจีนบุรีที่นี่ลมเย็นมาก ให้เดินรอบในวันหนึ่งก็คงไม่หมดเพราะว่ามันกว้างมาก โอ้โหดูนี่ครับ มาแล้ว วันนี้เราก็มาดูน้องไบร์ทนะครับเอาไปดูตอนโตนะใช่ไหม ดูดิเท่จะตาย ดูน้องเบสดิน้องเบสไปเล่นอะไรนั่นน่ะลงมาเพราะว่าข้างบนมันขรุขระ ลงมาแล้วยิ้มลงมาแล้ว
เราไปจอดนั้นนู้น
เลย ดูไอ้ไบร์ทดูไอ้เล่นโชว์เพื่อนหน่อยดิ นี่นะครับนี่อยู่ป.5 แล้วครับโอ้โห ไหนนั่งโชว์รอบนึง ไอ้เหี้ยโอ้โหนี่คือท่าประจำตัวนะครับ ล้มหัวเข่าแตกนะครับ <laughs> เอาละครับ ยามเย็นนะครับสร้างกิจกรรมให้กับเด็กๆระวังกำแพงนะ นี่นะครับสนุกสนานตามภาษา มีอะไรบอกเพื่อนบ้างจะลากันแล้วเพราะว่าเอาแค่นี้พอว่าเดี๋ยววันหลังก็ถ่ายใหม่
อย่าลืมมาเล่นที่นี่
ที่ไหนล่ะ
ที่โบราณสถานเก่าแก่
ที่โคกปีบของเราใช่ไหม
โคกปีบหรือจังหวัดปราจีน
โอเคคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เอาไอ้มีอะไรทิ้งท้ายไหม
ไม่มี
เบสมีอะไรทิ้งท้ายไหมคะ
มีอะไรดิน
bye bye เพื่อนยังคะเดี๋ยวเจอกัน
บ๊ายบา
ใหม่คลิปหน้านะคะ
ย บ๊ายบา
โอเค bye bye
ย กดกระดิ่งข้างล่างนี้เลยนะ อยากจะดินให้ข้างล่างนี้เลยนะ
bye bye <laughs> โอเค bye bye
บ๊ายบาย